เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทิน ปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปี เรื่องความรักไม่ค่อยจะดี เดือนธันวามันหนาวทุกที พูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก เห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปี ไปรักกันไกลๆ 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 เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทิน ปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปี เรื่องความรักไม่ค่อยจะดี เดือนธันวามันหนาวทุกที พูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก เห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปี ไปรักกันไกลๆ